สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนอดีตรักหนุ่มกรรชัยคบมาก่อนเมย์ฝังใจอยู่ตลอด 37 ปีไม่นานมานี้หลังจากที่ถูกมดดำคชาภาแฉชุดใหญ่ถึงวีรกรรมความเจ้าชู้สมัยเป็นหนุ่มของกรรชัยกำเนิดพลอยกลางรายการดังทำเอาเจ้าตัวถึงกับพูดออกมาว่าคิดถูกหรือคิดผิดที่มาออกรายการของมดดำแต่งานนี้ใช่ว่าหนุ่มกรรชัยจะถูกแฉฝ่ายเดียวเพราะก็มีบางครั้งที่เอาคืนมดดำจนทำให้อีกฝ่ายถึงกับพูดไม่ออกและงานนี้น้องรักมดดำคชาภาเลยทำเซอร์ไพรส์พี่ที่รักโดยการพาแฟนคนแรกมาออกรายการให้คนทั้งประเทศได้เห็นและรู้จักกันพร้อมกับเล่าความรักในอดีตและเผยสาเหตุที่เลิกกันของทั้งคู่ว่าแฟนคนแรกของหนุ่มกรรชัยชื่อว่าตุ้มเป็นเจ้าของร้านดังก๋วยเตี๋ยวไก่ราชวัตรและเล่าจุดเริ่มต้นของความรักสมัยเด็กๆของทั้งคู่ว่าได้รู้จักกันตอนอายุ 15 เพราะบ้านอยู่ซอยเดียวกันตอนนั้นหนุ่มหล่อมากหนุ่มจะเดินผ่านบ้านแล้วมาถามว่าชื่ออะไรงานนี้หนุ่มกรรชัยก็รีบบอกว่าเป็นช่วงวัยคะนอง puppy love มีการคุยกันตกลงเป็นแฟนกันซึ่งหนุ่มรับแมนๆว่าตุ้มเป็นแฟนคนแรกของตนหนุ่มกรรชัยเล่าต่อว่าตอนนั้นชอบอีกฝ่ายเพราะน่ารักเดินผ่านไปมาและในซอยมีผู้หญิงสองคนที่สวยคือตุ้มและอีกคนชื่อจุ๋มจิ๋มพร้อมยอมรับว่าตอนนั้นจีบทั้งสองคนแต่ตอนหลังเลือกตุ้มเพราะตุ้มสวยกว่าได้มีการโทรคุยกันเหมือนหนังแฟนฉันอยู่พักหนึ่งก่อนจะบอกออกมาว่าหนุ่มไม่ดีเองเมื่อถูกพิธีกรถามถึงสาเหตุการเลิกกันงานนี้หนุ่มกรรชัยรีบเอ่ยปากขอโทษตุ้มพร้อมกับยกมือไหว้หลายครั้งและถามอีกฝ่ายว่าจำได้ไหมอย่าโกรธนะพร้อมกับบอกว่าตัวเองยังจำภาพนั้นได้คาตาอยู่ในมโนสำนึกของตนก่อนจะเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ฟังว่าวันนั้นนัดเจอกันที่ตีนสะพานราชวัตรก็นั่งคอยที่ป้ายรถเมล์ตนขอให้ตุ้มถักผ้าเช็ดหน้าให้วันนั้นตุ้มจะเอาผ้าเช็ดหน้ามาให้และเขาเดินข้ามสะพานมาตนก็ดีใจจะได้ผ้าเช็ดหน้าแฟนทำให้เดินมาจะเจอกันแต่ตุ้มหกล้มล้มท่ากบและมือก็ยังจับผ้าเช็ดหน้าสิ่งที่ตนทำก็คือเดินสวนออกไปเลยและสารภาพว่าตอนนั้นอายเลยกลับบ้านไปทางด้านตุ้มบอกว่าหนุ่มกรรชัยนั้นก้มลงมาดูแล้วหัวเราะก่อนเดินไปอีกด้วยและหลังจากนั้นก็ไม่ติดต่อกันอีกเลยและตนนั้นก็อายไม่เจอหนุ่มเหมือนกันก่อนจะบอกว่านี่เป็นสาเหตุที่ไม่ยอมมาออกรายการเพราะอายและหนุ่มกรรชัยถึงกับพูดออกมาว่าพูดง่ายๆตอนนั้นใจเหี้ยมมากก่อนที่หนุ่มกรรชัยจะเข้ามายกมือไหว้ขอโทษตุ้มแฟนสาวคนแรกของตนอีกครั้งงานนี้เรียกว่าเป็นการปลดล็อกหลังจากที่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อ 37 ปีที่ยังคงติดอยู่ในใจของหนุ่มกรรชัยมาตลอดท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Social News ขอบคุณครับ